แล้วก็ทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับสั่งกำชับให้ทุกหน่วยกวดขันจับกุมแล้วก็บังคับใช้กฎหมายกับเจ้าหนี้ที่มีพฤติกรรมข่มขู่
อืม
กลุ่มเปราะบางที่เขารับเงินหมื่นกันไปนี่แหละนะฮะทางด้านของพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีครับผู้ช่วยผบ.ตร.นะฮะท่านก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าได้มีหนังสือนะครับคำสั่งวิทยุเลยในราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับถึงหน่วยงานในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติจากกรณีที่มติครม.เห็นชอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ปี 2567 นะครับผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการโดยจะดำเนินการนะกับกลุ่มเปราะบางประกอบด้วยผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผู้พิการซึ่งจะได้รับเงินคนละ
อืม
10,000 บาท
ครับผม
คือเอาเป็นว่าเนื่องจากนะครับ ได้รับข้อมูลมาว่ากลุ่มเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบเนี่ยฉวยโอกาสนี้ครับไปข่มขู่ทวงหนี้จากประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ว่านะฮะทำให้ประชาชนได้รับเงินไปแล้วเนี่ยไม่สามารถจะนำเงินไปใช้สอยเพื่อจะเป็นการลดภาระในการใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มโอกาสในการที่จะประกอบอาชีพได้เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ลดความเดือดร้อนให้กับประชาชนก็มีการกำชับให้ทุกหน่วยนะฮะดำเนินการกวดขันจับกุมแล้วก็บังคับใช้กฎหมายกับเจ้าหนี้นะฮะที่มีพฤติกรรมข่มขู่ใช้ความรุนแรงตามพรบการทวงถามหนี้แล้วก็ความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
อืม อะฮะ อืม ครับ อืมๆ ครับ ครับผม
นะครับมีการประสานกับทาง ข้อมูลกับกลุ่มเป้าหมายประชาชนกลุ่มเปราะบางนะฮะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ให้ทางรองผู้บังคับบัญชานะครับรองผู้บัญชาการขออภัยทางรองผู้บัญชาการที่รับผิดชอบกำกับดูแลการปฏิบัติอย่างใกล้ชิดแล้วก็ประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติให้กับประชาชนได้รับทราบโดยทั่วกัน